งานกินปลาลำตะคองครับที่เทศบาลคลองไผ่ นะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับก็จะมีงานกันตั้งแต่วันที่1 2 3 3 วันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะตัดสดๆไปดูนะครับบรรยากาศของงาน กินปลาลำตะคองครับจัดโดยเทศบาลตำบลคลองไผ่นะครับ เดี๋ยวดูกันไปว่ามีอะไรหลงเหลือบ้างวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับอาจจะล่อยหลอไปบ้างนะครับ ก็ดูกันไปนะครับตัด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 สดตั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 ดสดสดให้ดู ครับ เทปมันค้างแอคโคมันเพี้ยน ทำพอคือตัดตัดตัด นี่ขนมที่ท่านไม่รู้จักนะครับคนรุ่นใหม่ต้องดูไว้ด้วยนะครับทำยากนะครับ ไม่ใช่ง่าย ไม่รู้ว่าถ่ายทอดไว้ให้ใครใครรับไว้หรือเปล่าไม่รับไว้ก็จะสูญพันธุ์นะครับ เขาเรียกขนมข้าวโป่งนะครับขนมข้าวโป่ง เขาปิ้งด้วยเตาถ่านนะครับเตาแก๊สปิ้งไม่ได้นะครับ เตาฟืนก็ปิ้งได้แต่ไม่ดีตรงควันมันจะดำนะ ปิ้งด้วยเตาถ่านนะครับมันโป่งมันโป่งแบบชื่อนั่นแหละขนมก็โป่งแล้วหวานกรอบกรอบจริงๆนะครับไม่มีเหนียวตรงไหน
อร่อยครับ
แกขายดีมากนะครับคนเยอะไหมลุงครับวันแรก
เยอะครับ
นะ
เยอะ
แล้ววันสุดท้ายทำไมหายไปไหนหมดล่ะร้านค้าก็จะหายด้วย
ยังไม่ถึงเวลา
ฮะ
ยังไม่ถึงเวลาตอนเย็นๆละเยอะ
อ๋องานเขามีรอบเย็นเขามีเวทีกลางใช่ไหม
ครับ มีเวทีกลางมีมวย
มีมวยด้วย
วันนี้มีมวยด้วย
นักร้องดังมีไหม
นักร้องมันคงจะมีแต่นักร้องชาวบ้านนี่แหละ
อ๋อนักร้องดังๆนักร้องดังๆแบนๆดังๆไม่มี
การแสดงของนักเรียน ไม่มี
อ๋อนึกว่ามีดังๆเบิ้งอะไรเบิ้งอ่ะไม่พูดชื่อตรงนี้นะครับ อ๋อแกบอกว่ามีเย็นๆครับช่วงกลางวันไม่มีปลาจะมีเจ้านั้นเจ้าเดียวเลยครับปลา ฝั่งนู้นน่ะ นะ ไม่รู้แล้วมีเจ้าทางนู้นใช่ไหม ครับขอบคุณครับขอบคุณมาเที่ยวกันนะครับวันสุดท้ายแล้ว นะครับกินปลา ลำตะคอง ที่เทศบาลตำบลคลองไผ่นะครับ มีอาหารการกินเยอะแยะ นะครับ มากันกลางวันอาจจะคน ธรรมดานะครับ นิดๆหน่อยๆแต่ว่า สอบถามแล้วว่าค่ำๆเย็นๆจะมีคนเยอะร้านค้าก็จะมาเพิ่ม นะครับ น่าจะจัดโดย เทศบาลตำบลคลองไผ่นี่แหละครับ โดมที่โดมเทศบาลคลองไผ่ติดถนนใหญ่เลยครับถนนมิตรภาพเลยขาเข้านครราชสีมานะครับมากันครับวันสุดท้ายแล้ว มากันครับนะครับวันสุดท้ายแล้ว10 บาทเอง ครับทานเลยครับ10 บาทเองนะครับ10 บาท10 บาทเองนะครับน้ำตะไคร้เก๊กฮวยกระเจี๊ยบมะตูมลำไยน้ำเขียวน้ำแดง นะครับโซดา ไปดูตัวเองด้วยนะครับในมงคลเพจ มงคลแฟนเพจนะครับ ตามไปดู YouTube ด้วยก็ได้ มากินปลากันครับนี่ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับนี่ของจริงครับ ของจริงนะครับเกือบถ่ายไม่ทันละ ตัวใหญ่ตัวยักษ์เลยครับ มาจากเขื่อนลำปะเพิงจริงๆนะครับไม่ได้เอามาจากต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้เอามาจากต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้เอามาจากต่างจังหวัดนะครับ
เอากระแฝงออก
ตัวเป็นๆเลยครับเนี่ยใหญ่เลยครับเขาเรียกปลาอะไรครับ
ปลาบึกค่ะ
ปลาบึก ได้เองเหรอเมื่อเช้าเหรอ
ค่ะ71 โล
71 กิโลนะครับ
ค่ะ
ได้เองหรือว่า ปกติใหญ่กว่านี้ก็มีเนาะ
มีค่ะ70เป็น100 โลก็มี
100-200 โลก็มีเห็นของโขงอะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นตัวใหญ่จริง71 กิโลนะครับเพิ่งได้มานะครับเนี่ยครับปลาบึกนะครับปลาบึก
ปลาบึกลำตะคองเรานี่แหละค่ะ
ปลาบึก จากลำตะคองน้ำจืดเรานี่แหละครับ มาดูกันได้นะครับงานวันสุดท้ายแล้วนะวันเนี้ย ตอนค่ำๆมาเที่ยวกันครับ ติดถนนมิตรภาพนะครับไม่เข้าไปถึงสำนักงานเทศบาลข้างในหรอกครับ ติดถนนมิตรภาพเลยขาเข้านครราชสีมานะครับ มาชมกันมาซื้อเนื้อปลาสดๆปลาจริงๆ
สะพานลอยเลี้ยวซ้าย
นะครับ สะพานลอยเลี้ยวซ้ายเลยเข้าขวามานะครับ ออกคลิปดูท่านเองด้วยนะครับดูตอนนี้ก็ไปดู
ค่ะ
ถ่ายทอดสดมงคลแฟนเพจ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปดูใน YouTube เอาอีกนะครับลุงป่องมงคล
ค่ะ
มีปลาเผาตัวใหญ่ๆนะครับ
อันนี้ปลาอบถังเลยค่ะปลาอบจากในถัง
ปลาอ๋อปลาอบถังเลยนะครับไม่
นี่ค่ะนะ
ได้เผาอันนี้แกเอามาอุ่น
นี่ ค่ะเนี่ยเผาในถัง
อ๋อเผาในถังเลยเอาเปิดให้ดูหน่อย present นี่ครับรุ่นใหม่ก็จะเผาอย่างนี้นะเผาทั้งเผาทั้งอบเลยสุกแน่นอนถึงกระดูกเลยครับไม่มีเลือดซิบๆอย่างเงี้ย
สุกแน่นอน 100%
ไม่มีเลือดซิบๆแน่อย่างเงี้ย ดูตะแกรงแกว่าแกไม่ได้ลงทุนอะไรเลยครับ ดูว่าแกเอาฝาครอบพัดลมมาครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะเห็นไหมได้เยอะขายดีไหมครับขายดีไหมขายดีไหมปกติวันไหนคนเยอะ
สุกแล้วเราก็เอามา แล้วพอเขาขายได้ค่ะ
ฮะ
ก็ขายได้อยู่ค่ะ
บ้านจริงๆอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ อยู่ ไอ้บ้านทรัพย์สวรรค์หมู่ 5 ตำบลคลองไผ่
ทับสวรรค์ตรงไหนเข้าไปข้างในนู้นน่ะเนี่ย
เข้าไปข้างในค่ะไปทางเรือนจำเขาพริกค่ะ
ทางเขาพริกยังไม่ถึงบ้าน
กับรถตู้ของการไฟฟ้า
ไอ้ไม่ถึงอบตอะไรนั่นเนี่ยเขาเรียกอบตอะไรหนอง
ของโรงไฟฟ้าชล
เลย
น้ำใส
พัฒนานะครับ
ยังไม่ถึงหนองน้ำใสค่ะ
รถรางก็เป็นของศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรม
อ๋อเลย รั้วเรือนจำไปนิดนึง
ค่ะ
พืชนะครับจอดรอท่านอยู่นะครับ
อ๋อปกติเป็นคนหาปลาอยู่นี่อยู่แล้วไม่ใช่เนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะหาเองค่ะ
เป็นอาชีพของเรา
ค่ะ
แล้วเวลาขึ้นไปขายที่ไหนถ้าไม่มีงานอย่างนี้
ถ้าไม่มีงานอย่างนี้เราก็เล่ขายตามบ้านมั่งอะไร
ตามบ้านแต่ไอ้ซุ้มอะไรนี่ที่เขามีผมไม่เคยมานะผมว่าจะมาทำเทปแล้ว
ที่ไหนคะ
ที่เขามามีอะไรนี่กินกับเขื่อนเลยอะไรเลยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อตรง หน้าถนนใช่ไหมคะ
ไม่เคยมามันอยู่ติดถนนเหรอ
เขา
ที่ซุ้มอะไรอ่ะที่เขาไปกินปลากันอ่ะที่กลางคืนมีหลอดไฟลาวอะไรเนี่ย
อ๋อ เออเขาจะมีที่ขายอยู่ตรงมอชาติชายตรงอะไรนั่นน่ะมี
ไฟปิงปอง ฮะตรงไหนมอชาติชัย
ตรงถนนมิตรภาพเนี่ยไงที่วิ่งมา
ขาเข้าบ้านเรา
ค่ะ
มันอยู่ด้านขาเข้าบ้านเราใช่ไหมขาลำตะคอง
ค่ะอยู่ ใช่ค่ะติด
กลางคืนก็จะมีไฟปิงปองขาวๆติดอ่ะใช่ไหมใช่ไหมแล้วเข้าปีเสือให้นั่งอะไรให้นั่งอ่ะ
นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ
เขาจะชอบมาพักผ่อนกินกันกินปลาสดๆปลาจากเขื่อนจริงๆนะ
ค่ะ
แล้วพวกที่ขายจากเขื่อนจริงๆก็ขายแถวนั้นก็มีไม่ใช่นี่ใช่ไหม
ค่ะมีค่ะ
ขึ้นมาก็ขายเลย
ค่ะ
อ๋อแต่ขาเข้าโคราชเรานะไม่ได้อยู่ขาฝั่งนู้น
ค่ะฝั่งนู้นไม่ค่อยมีค่ะ
ไปกลับรถที่บ้านน้อยมาเนี่ย
ค่ะ
ไปกลับรถที่บ้านน้อยมาเนี่ย รู้จักบ้านน้อยไหมเนี่ย
เออเขาน้อยเหรอคะ ก็จับมาจากนู้นก็มี
ไปกลับรถทางนั้นมาใช่ไหม
ค่ะนี่ตรงนี้ลงมอไปนี่หน่อยเดียวก็กลับได้แล้วค่ะ
ไม่ผมมุดมันมาผมมาจากโคราชไงมันต้องกลับรถมาไม่ใช่เหรอมันอยู่เลน
มาจะลงมอตรงนี้ไปหน่อยเดียวลงมอปากทางไปหน่อยเดียวแล้วก็จะเลี้ยว ยูเทิร์นกลับเลย
อ๋อ ไม่ใช่ทางยูเทิร์นนั่นได้ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ทางยูเทิร์นที่มาเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
อ๋อค่ะเนี่ยเพราะว่าเราลงไปนี่ปุ๊บ
เลนนู้นเลนนู้น
ค่ะเลนนู้น ลงมอไปหน่อยเดียว
ลงมาพอดีมันมียูเทิร์นกลับมา
ค่ะ
อ๋อไอ้ที่ผมกลับมาเมื่อกี้นั่นแหละ
ค่ะ
เอาแล้วก็ขายปลาตรงไหนอ๋อ เดี๋ยวหาเอาเดี๋ยวหาเอาเดี๋ยววันหลังมาทำเทปขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ขอให้ขายดีๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนเยอะไหมในวันไหนคนเยอะบ้าง
วันนี้วันสุดท้าย
นะ
บ่ายๆเย็นๆ
อ๋อเขาจะมีงานรอบค่ำๆกันใช่ไหม เอาเวมือทีมวยกำลังตั้ง ครับขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลครับ
หาที่จอดนะครับ ครับก็ขอเชิญ
ปลาบึกยักษ์เห็นยัง เห็นปลาบึกยักษ์ยัง
เห็น
นู่นน่ะตัวเบอเริ่ม
เป็นรถลาของศูนย์อนุรักษ์
อะไร
ท่านอยู่นะครับสอบถามดู
โอ้กินหมดไหมล่ะ
หรือต้องรอคนนะครับ
เอาแต่ไข่ปลาก็ได้มั้งไงนะ
เช้าไปหรือยังผมก็
ข้าวค่ะ
นี่น่ะ แกขายเองแกยังกินปลาเลยแกไม่กินหมูเว้ยแกแอนตี้หมูเว้ย
นั่นแล้วไม่ได้แล้ว
โอ้ยหมูเขาก็ลงราคาแล้ว
อร่อยนะ ปลาสดๆหวานจ้า
จ้าขายดีวันไหนเบ้างล่ะวันแรกเนี่ย
วันแรกก็ขายได้ทุกวันจ้า
ขายได้ทุกวันแต่คนมันจะมาตอนเย็นๆเนี่ย
จ้าวันนี้มีมวยคนมาเยอะ
เอาแม่ค้ายังมาไม่ครบเนี่ย
แม่ค้าเขาอยู่ตัวนอกเลยค่ะ
เนี่ย
จะเป็นการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
ครับ
นี่ปลาอะไรเนี่ยขายได้400ค่ะ
โลละนี่ไม่ถึงโลไหม
ถุง1 โลค่ะ
โลละ400แล้วปลารส
ปลารส320
ปลารส320
ตัวบนนี่ไม่ถึงโลค่ะ
แล้วนี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาคังค่ะปลาคังโลละ200ลวกจิ้มผัดฉาต้มยำ
เคยแต่กินแต่ไม่เคยเห็นตัว
นี่แหละค่ะ
โลละ200
เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์นะครับ หน่วยรับเกียรติจากสถานศึกษาและหน่วยงานราชการ
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลานิลค่ะปลานิลเขื่อนโลละ80 บาทค่ะ
โอ้ปลานิลเขื่อนโลละ80
ประชาชนนะครับที่ให้ความร่วมมือได้นำ
ปลานิลคุกเกลือก็มี ปลานิลคุกเกลือก็มีนะจ๊ะ
ปลานิลโลละ80ปลาเนื้ออ่อนตัวเล็กโลละ400ตัวใหญ่โลละ500ปลาคังโลละ200แซ่บจ้าลวก
ก็มีขาย
ปลาตะเพียน50ไปปลาตะเพียนโลละ80จ้าไข่
ส้มตำนะครับก็มีหลายเจ้านะครับ น้ำดื่มน้ำหวานก็มีหมดนะครับก็แวะเวียน
ตอนนี้ตะเพียน
เพียนค่ะ
กับปลานิลเนี่ย
ไอ้ตรงที่เขาลงไอ้ถนนที่ว่าถนนมันขาดลงตรงไหนครับ
ลงตรงหลังวัดเขาน้อยก็ได้ไปแล้วก็ยูเทิร์นที่เป็นวัดเขาน้อย
อ๋อ
นั่นแหละเพราะว่าถนนมันถึงกัน
ลงที่ว่าลงไปข้างล่างที่เพิ่นหาปลาเนาะครับ
นั่นแหละ
ที่เขาไปซื้อปลาไปตรงนั้นเนี่ย
วัดเขาน้อยนี่ครับ
วัดเขาน้อยจ้ะ
วัดเขาน้อยมันอยู่ฝั่งนี้
ใช่ใช่
ขาเข้าเมืองต้องไปยูเทิร์นกลับมา เขาน้อยไปยูเทิร์นกลับมาอ๋อเขาจะขายตรงนั้นใช่ไหม
ไอ้ กองโฟม
กล่องโฟมฟรีค่ะ ซื้อเยอะๆยัดใส่กล่องโฟมให้ฟรีเลย
มีใส่หน่อยก็นี่บ่ครับปลานิ่น
มันจะมีไส้เนี่ยแล้วก็อันนุ่นแล้วก็ไส้นี่โลละ50 บาท
เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวน้ำบ่
ปลาแดดเดียวใส่มันมีใส่หน่อยก็นี่บ่
ปลานิ่นน่ะ
เดี๋ยวเอาออกมาคัดไหมล่ะ
ท้ายของงานนะครับ สำหรับในช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็จะเป็นการแข่งขันชกมวยสู่ดาวรุ่ง
เปรียบมวยยัง
ปลาลำตะคอง
เปรียบมวยยัง ฮะ เปรียบไหม ไม่เปรียบกับเขาเนี่ย กลัวเขาต่อยเอาเนี่ย
เลขาพลตรี สมานเกษรอินนะครับ พลตรีสมานเกษรอินก็เป็นประธานสมาคมมวยจังหวัดนครราชสีมา การฝึกก็เป็นเลขาท่าน เราจะชกมวยได้
ปลานิลปลานิลครับปลา กินปลาลำตะคองครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับมี1 2 3นะครับ3วันวันนี้วันสุดท้ายแล้ววันนี้มีศิลปินมีมวยนะครับรอบค่ำๆว่างๆกันมากันครับนี่ปลาสดๆเลยครับปลาจากเขื่อนลำตะคองนะครับ ปลาจากเขื่อนลำตะคองนะครับ ปลาสดๆนะครับ กินกันสดๆจากลำตะคองเลยครับ จากลำตะคองเลย นะครับ
ปลาละจ้า20เอามาเลยเอามาเลย
ใหญ่จริงครับปลา ใหญ่จริงครับใหญ่จริงปลา กินปลาลำตะคองครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับงานเขามีวันที่1 2 3นะครับวันสุดท้ายแล้ววันนี้คืนที่มีมวยด้วยนะครับ ใครที่แฟนคลับมวยก็มากันได้นะครับมาซื้อปลาสดๆปลาลำตะคองนี่ครับไปกิน ปลาแท้ๆจากลำตะคองเนี่ยปลาบึกก็ได้ตัวใหญ่นะครับทางโน้นน่ะ71 กิโลนะครับยังไม่หั่นเลย ยังไม่หั่นเลย
ค่ะกำลังหั่นค่ะ
กำลังหั่น นะครับอันนี้หั่นเป็นชิ้นแล้วก็มีนะครับเป็นโลก็มีช่างเป็นโลก็มีนะครับปลานิลนี่มีแต่ใหญ่ๆเลยครับ เป็นรุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นคุณปู่คุณย่านะครับ ถ้าเป็นคนมนุษย์ก็เรียกว่า80กว่าปีขึ้นแล้วเนี่ยดูอะ ได้แต่ตัวกันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกเจ้าที่ผมถ่ายมาเนี่ย นี่กำลังชำแหละครับ ภาษาเขาเรียกว่าหั่นนั่นแหละ นี่ก็เกือบ100 โลมั้งเนี่ย
อันนี้65
80ใหญ่กว่าตัวโน้นตัวโน้น70 เมตรยังไม่ผ่าเลย
อ๋อยังไม่ได้ผ่า
นี่ครับ คิดดูครับการหั่นมีดต้องคม แล้วมีเครื่องช่วยด้วยครับเครื่องมือช่วยเพราะอะไรมีค้อนยางเลยครับ มันจะตัดไม่ขาด นี่ มีดแกคมปิดทุกอันนะครับ แต่ยังไงก็ต้องใช้ค้อนยางช่วย อันนี้80กว่าโลนะครับเนี่ยกำลังหั่นเลยครับกำลังชำแหละเลยครับ โลละ100 กว่าบาทเองครับปลาบึก ยกตัวก็ได้เลยครับแกจะไม่ต้องหั่นมือเมื่อยครับ โตใส่ท้ายรถไปเลยห่อผ้ายางไปด้วย นี่แกยิ้มเลยใครยกตัวแกยิ้มเลยนะ กูห่อยางให้เลย <laughs> ใส่น้ำแข็งถุงหนึ่งแช่ให้ด้วย นี่ครับมาดูปลาสดๆกันครับ กำลังทำนะครับ มาดูครับปลานิลก็มีแต่รุ่นใหญ่ๆเลยครับ ถ้าเป็นคนก็อายุ80กว่าปีแล้วครับรุ่นใหญ่ๆกันเลยนะครับ ไม่มีรุ่นน้อยหรอกไม่มีรุ่นวัยรุ่นหรอกไม่มีรุ่นเฟี้ยวฟ้าวฟุ้งฟิง มีรุ่นใหญ่จริงๆเลยแต่ละเจ้าผมถ่ายมาเนี่ย ถ้าเป็นคนก็เปรียบนั่นแหละ80กว่าปีไปแล้ว ไหวจะไปแล้วเอามาเลยเรียบร้อย <laughs> มากันครับมาเที่ยวงานครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับที่ลำตะคองนะครับที่ลำตะคอง เราเรียกกินปลาลำตะคองฮะทางที่จะเลี้ยวไป เทศบาลคลองไผ่นะครับแต่ไม่ถึงมันอยู่ติดถนนใหญ่นะครับตรงโดมเนี่ย มาง่ายๆจอดรถง่ายๆแฟนคลับมวยก็มากันครับคืนนี้มีมวยด้วย แฟนคลับมวย FC มวยครับคืนนี้มา ดูเดือดเลือดพล่านบนเวที นะครับ มีมวยด้วย ถ่ายทอดสด ไปดูตอนนี้ถ่ายทอดสดก็ไปดูในเพจมงคลแฟนเพจนะครับ ใครมีเครื่องพิมพ์ไปดูตัวเองใน มงคล แบบ มงคลแฟนเพจ แล้วตามไปดู YouTube ที่ช่องลุงป่องมงคลภาษาไทย สำนักข่าวพลเรือน มี2ช่องนะ YouTube สำนักข่าวพลเรือนแล้วก็ มงคล ลุงป่องมงคล
มาถ่ายนี่ได้กินปลาสักทีอ่ะ
นะ
ได้กินปลาเกิดเขาค่ะแล้วค่ะ
กินทุกเดือนเลย เขื่อนลำพะเพิง เขื่อนลำสำลาย แต่เขาไม่ได้ตัวใหญ่เท่านี้หรอก โอ้ชิ้นชิ้นไปเลยยกชิ้นไปเลย
อันนี้429จ้ะ
ยกชิ้นไปเลย ขายดิบขายดีใหญ่เลยครับปลาหมึก
อันนี้5 โล 3
ชั่งเป็นชิ้นกันไปเลยครับ ไม่ต้องชำแหละชิ้นเล็ก ชั่งกันเป็นชิ้นเลยครับ มากันครับมากันครับวันสุดท้ายแล้วสำหรับงานกินปลาลำตะคองนะครับมีวันที่1 2 3วันที่วันสุดท้ายกลางคืนมีมวยด้วยนะครับแฟนคลับมวยไม่พลาดนะครับแฟนคลับมวย แฟนคลับมวยอย่าพลาดนะครับดูเดือดตื่นเต้นสะใจสำหรับมวยทุกคู่นะ
เอาไหมคะ
แม่ใหญ่อยู่บ้านไหนจ๊ะ
โอสปอร์ต
เอากว้างเลยตาเด็ก
นะครับมวยเริ่ม 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดในเวลา 20
ครับ มาครับมาครับ มางานกินปลาลำตะคอง
30 นาทีเป็นต้นไปนะครับประกบมวยโดยอดิศรจงเทืองการนะครับยมเพ็งการ
นะครับงานกินปลาลำตะคอง ปลาหมอขายยังไงเนาะ
ชุดโอสปอร์ต
ค่ะ โลละ120ค่ะ อันนี้เป็น20นะคะ
ได้นะครับ
โลละ20นะคะ
โอ้นี่ครับ ถ้าเป็นคนก็อายุ80กว่าเลยนะครับปลาเนี่ยเขาเหมาหมดเลยนะครับ เขาเหมาหมดเลยครับ
200จ้ะ โลใส่เกลือแล้วนะ
เขาเหมาหมดเลยครับตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเหมาหมดเลย
ไปเที่ยวชมนะครับเที่ยวชมเชิงนิเวศ
ปลามาใหม่ๆเลยครับมาจาก
ขับรถรางของ
ลำพะเพิงโดยตรงเลยนะครับนี่
ลำตะคอง
ไปลำตะคอง ขออภัยอยู่หลายเขื่อนโพด
รถตู้ของโรงไฟฟ้า
นะครับนี่มาได้เลยเนี่ย
ปลาคังค่ะ
ปลาคังเนี่ย นะครับปลาคัง
ปลาเนื้ออ่อนจ้า
อันนี้ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
อันนี้ปลาสลิดจ้ะ
มันมีสลิดดาเนี่ย
อันนี้ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนปลาโหลด
เที่ยวสุดท้ายนะครับเที่ยวนี้นะครับ
ปลาบึกนะครับปลาเนื้ออ่อนปลาบึก
และวันสุดท้ายด้วยนะครับดังนั้นถ้าท่านไม่มาวันนี้ก็จะเสียใจไปถึงปีหน้านะครับเพราะว่า
ปลาบึก ส่วนมากจะปลานิลจะเยอะนะครับปลานิลจะเยอะ
เรามีปีละครั้งนะครับ ดังนั้นนะเที่ยวฟรีมีคนแนะนำอย่างดีนะครับนั่งรถราง
ปลากรอบมาก็มีนะครับปลากรอบมาก็มี
กินลมชมวิวนะครับ
นะครับ มาชมกันครับ
กินลมชมวิวนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่จะไป
มากินกันครับ กินปลา
สักครู่ท่านก็จะไปแล้วครับท่านมาจากสระแก้วไปกับผมขึ้นเขากิ๊กขึ้นลงมาพร้อมกันนะครับท่านมาทั้งหมด
ลำตะคองนะครับกินปลาลำตะคอง วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ1 2 3 นะครับมีมวยด้วยครับคืนนี้มีมวยด้วยนะครับแฟนๆมวยในโคราช
กี่ท่านนะครับ ท่านก็จะขึ้นรถรางไป
อย่าลืม
เที่ยวในรอบสองในท่านก็มาแล้วก็ขอขอบคุณท่านที่มา
มาชมมวยดูเดือดตื่นเต้นตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย ตัว3 โลนะนี่ นี่คนนี้ย่างดูอ่ะ
ครับสำหรับร้านจำหน่ายสินค้านะครับ
ดูอ่ะ
ท่านใดมีความประสงค์จะ
เนี่ยทำน้ำจิ้มเองด้วย
ซื้อสินค้าซื้อ
สูตรใครสูตรมันสูตรฉันเองวะเด็
อุดหนุนครับอุดหนุนได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นร้านของ
สูตรใครสูตรมันสูตรฉันเอง เนี่ย
สถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก
ตัวละ3 โล 3 โลเลยนะเนี่ย โลละ80 บาทก็200 กว่าบาทนะตัวนึง กินกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ กินปลาสดๆปลาดีๆจากเขื่อนลำตะคองนะครับงานกินปลาลำตะคองนะครับ
ครับมาจำหน่ายในราคาถูกนะครับ
1 2 3
จากเกษตรอำเภอสีคิ้วนะครับต้องขอขอบคุณท่าน
กันยายนนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับก็มากันครับวันนี้มีมวยนะครับกำลังตั้งเวทีมวย
เกษตรอำเภอสีคิ้วมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
นะครับกำลังตั้งเวทีมวย นะครับมากันครับมากันครับกำลังตั้งเวทีมวย
ครับสำหรับร้านจำหน่ายปลานะครับก็มีหลายร้านนะครับก็
แล้วก็ มีความบันเทิงบนเวทีด้วยนะครับ